นี่เดี๋ยวดูก่อนนะแล้วก็เพาะกันนะวิธีเพาะอย่างนี้นะเห็นไหมเกสรเนี่ยมันมีหัวเมล็ด เนี่ยเห็นไหม หัวเหมือนเม็ดข้าวจมูกข้าวอ่ะถ้าเราหงายขึ้นอ่ะเดี๋ยวมันออกรากแล้วมันก็ตายเนี่ยต้องดูนะนะเนี่ยต้องทิ่มอย่างนี้นะดูนะครับ
เอาลากชี้ฟ้า
เนี่ย ทิ่มอย่างนี้ครับ นะ
เอาเกสรขึ้น
ครับเอาเกสรขึ้นนะเนี่ย
ดูก่อน
ทิ่ม แค่มิดเม็ดดำพอนะครับ เอาเลยอ้าว
ดูขึ้น
เนี่ย ครับ
เอาด้านขาวขึ้นนะ
มึงปักแล้วมึงก็ปักให้เต็มถาดนะ
ครับ เนี่ย กลางๆเนี้ยแล้วเดี๋ยวครั้งสุดท้ายก็เก็บไว้ในที่ลำไรอยู่3 วันแล้วก็เดี๋ยวจะพรมน้ำให้ดู อย่าลดนะต้องพรมนะถ้าลดเดี๋ยวเม็ดกระเด็น ก่อนออกกระบะก็ต้องคึงนิดหนึ่ง ก่อนออกกระบะก็คึงมันเหมือนให้มันร่อนอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยฮะเห็นไหมเนี่ยแล้วก็ยกขึ้นมาเดี๋ยวมือซ้ายไม่ถนัดเนี่ยเนี่ย ก็ขึ้นมาเนี่ยแค่เนี้ยฮะ
ไปปลูก
ปลูกได้เลยเดี๋ยวช่วงปลูกก็ดำไปปลูกตอนนี้ว่าถ้าคนไม่รู้เนี่ยก็จะดึงขึ้นดึงขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมมันเสียหายเนี่ยมันก็มีหลักแล้วเทคนิคเหมือนกันเนี่ยต้องคึงก่อนเบ้า หรือไม่คึงก็จะมีกรณีแช่น้ำก่อนแต่มันจะหนักทำงานลำบากเนี่ยแค่นี้เองนะคึงก่อน เนี่ยฮะ รากสมบูรณ์มากเนี่ยต้นอ่อนๆเนี่ยกำลังปลูกแล้วต้นแก่เหมือนไม้กระด้างนะไอ้เพาะเมล็ดเนี่ยขั้นแรกเลยเวลาเพาะเนี่ยต้องไว้ที่ลำไรอ่ะอยู่ประมาณ 2-3 วันพอนั้นก็เขาเรียกกาดแดดออกมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยนะฮะแต่ช่วงที่กาดแดดต้องคอยดูแลเรื่องน้ำนะเพราะว่าดินตัวนี้ไม่อมน้ำไม่อะไร